สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บ้าน Noy Ma Share นะคะ วันนี้พามาเดินเล่นตอนเวลา 3 ทุ่มนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะคะ แดดจ้ามากๆเลยค่ะโน่นเห็นไหมคะ ข้างหน้านั้นคือพระจันทร์นะคะ เห็นไหมคะ มีพระจันทร์ด้วยนะคะนี่ พระจันทร์นู้นค่ะนี่ อันนี้คือพระจันทร์นะคะ พระจันทร์แล้วก็พระอาทิตย์ก็ยังอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูพระอาทิตย์นะคะ ลมเย็นๆเลยค่ะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ นี่พระอาทิตย์ก็อยู่แล้วก็มีพระจันทร์ด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะคะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ <laughs> ทุกคนเชื่อไหมตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เวลา 3 ทุ่มค่ะ มีคนมา ตกเบ็ดด้วยนะคะ นี่ คนมาตกเบ็ดด้วยค่ะ อากาศก็จะประมาณนี้นะคะนี่ก็มีคนมานั่งตกเบ็ด วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เป็นวันศุกร์คนก็จะเยอะหน่อยค่ะ วันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ ทุกคน คนเยอะมากๆเลยวันศุกร์ คนที่ฟินแลนด์เขาก็จะไปนั่ง drink ไปอะไรอย่างนี้นะคะ ไปปาร์ตี้ด้านนอกนะคะ พามาเดินเล่นนะคะ ค่ะ วิวสวยๆนะคะ ต้นไม้สวยๆเลยค่ะ มีคนปั่นจักรยานนะคะ คนปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานออกกำลังกายค่ะ แดดก็ยังจ้าอยู่เลยนะคะ ทุกคนค่ะ มีปั่นจักรยาน มีคนมาปั่นจักรยานเรื่อยๆนะคะ คนที่ฟินแลนด์ก็ชอบมีมาปั่นจักรยานออกกำลังกายแล้วก็มาเดินเล่นกันนะคะ ทุกคน เดินชิวๆชิวๆกันนะคะ พาเดินไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้พามาเดินเล่นตอนเวลา 3 ทุ่มค่ะ นี่ก็มีคนนั่ง ตกปลากันอยู่นะคะ นี่ ก็มีคนปั่นจักรยานมาเรื่อยๆค่ะ ชิวๆค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะคะทุกคน ชิลไหมคะทุกคน <laughs> เป็นแบบนี้ค่ะ อากาศแบบว่าวันนี้เย็นสบายนะคะ ไม่ร้อน วันนี้ไม่ร้อนนะคะ นี่ ก็มานั่งตกปลากันอยู่นะคะ ตัวนั้นก็เป็นสะพานสวยมากๆเลย สะพานสวยๆค่ะ อุ๊ยมีนกเป็ดน้ำด้วยค่ะทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆให้ดูนะคะ นู่นข้างหน้านู่น เห็นไหมคะนู่นนู่นนู่นนี่ค่ะ นกเป็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวพาเดินไปใกล้ๆนะคะ เมื่อกี้จะพาไปดู นกเป็ดน้ำแต่ก็มันบังท่อนะคะ ถ่ายไม่เจอแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นต้นเหมือนต้นยูคาลิปตัสนะคะ บ้านนี้จะเรียกว่า ต้น โก้ยบูนะคะนี่ ใหญ่ต้นนี้ใหญ่มากๆเลยทุกคนค่ะ สวยด้วยนะคะ ใบจะออกเป็นแบบว่า สีเขียวหม่นๆออกไปขาวๆนะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน นี่ ใหญ่สวยมากๆเลย เป็นแบบว่าเดี๋ยวให้ดูนะคะ ความใหญ่ ต้นจริงอ่ะใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ่ายออกมาทำไมแบบว่า เป็นเล็กๆยังไงไม่รู้นะคะ มีเสียงนกด้วยนะคะ ทุกคนได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงนกไหมเอ่ย ต้นนี้สวยมากๆเลยเดี๋ยวให้ดู อุ้ยนี่ค่ะ แสงแดดสะท้อนมาด้วยนะคะนี่ส่องมาด้วย จะส่อง มาด้วย สวยมากๆเลยค่ะนี่ บรรยากาศตอน 3 ทุ่มนะคะ ทุกคน ก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายปั่นจักรยานนะคะ สวยจังเลย นกเป็นน้ำไปไหนแล้วไม่รู้ค่ะทุกคน ถ่ายไม่ทันแล้วค่ะ ไปแล้วเรียบร้อย เมื่อกี้มันบังท่อไงคะนี่เป็นท่อตรงนี้นี่น่ะ นี่ค่ะเป็นท่ออันนี้ ถ่ายไม่ได้ค่ะ ถ่ายไม่เห็น ก็จะมีต้นนี้แหละค่ะ ต้นอะไรนะ โก้ยบุนี่ ยาวไปทางนู้นเลยค่ะ ยาวไปก็สวยๆไปเลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศดีสวยๆกันไปเลย สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้แบบว่า สวยมากๆเลยค่ะ ว้าว ชอบกันไหมคะแบบนี้กัน นี่ ลมเบาๆนะคะ ลมเบาๆแบบนี้ไม่ใช่จะ โอ้ย หนาวอยู่นะคะ หนาวมากเลย ใส่เสื้อแขนยาวด้วยวันนี้ สวยๆลมเบาๆนี่ค่ะ เดินออกกำลังกายทุกคนก็จะมานั่งก็จะมี มานั่งให้นั่งนะคะ ให้นั่งชมวิวกันนะคะทุกคน สบายๆค่ะนั่ง กินลมชมวิวไปนะคะสบายๆคนก็ ปั่นจักรยานกันไปนะคะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายกันค่ะชมวิวนะคะ เย็นวันศุกร์นะคะเพราะว่าวันศุกร์เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็หยุดกันค่ะ พรุ่งนี้ก็หยุดก็บางคนก็ไปเข้าบาร์อย่างนี้นะคะไปนั่งดื่มนั่ง drink ปาร์ตี้กันนะคะ แล้ววันนี้ก็มีคอนเสิร์ตด้วยค่ะทุกคน มีคอนเสิร์ตกัน วิวสวยมากเลยใช่ไหมคะ สวยสวยมากมายเลยนู่น ฝั่งโน้นก็สวยค่ะทุกคนว้าว สะพานหนูมีสะพานตรงนั้นด้วยนะคะ สะพานตรงนั้นเวลามีเรือมาก็สามารถเปิดขึ้นได้นะคะทุกคน เวลาเรือ ลำใหญ่ๆมาอย่างนี้ค่ะก็สามารถเปิดขึ้นได้เรือก็จะวิ่งผ่านมานะคะ แล่นผ่านมาได้เลยตอนนี้ก็มีนกบินมาค่ะ ต้นไม้เขียวชอุ่มกันเลยนะคะทุกคน สวยๆกันเลยค่ะ คนก็มาเดินเล่นกันนะคะ ก็จะมีที่จอดรถนะคะตรงนี้จอดรถไม่ต้องเสียเงินนะคะแต่ว่า เราต้องมีมันจะมีแบบว่า เหมือนเป็นป้ายค่ะเราก็ระบุเวลาตรงนี้ให้จอด ทำไมไม่ได้บอกว่าจอดกี่ชั่วโมง ไม่ได้บอกแต่ว่าต้องใส่เวลานะคะตรงนี้ มันจะมีเป็นแบบว่า มันจะมีเหมือนป้ายเขาเรียกว่าอะไรก็เป็นเหมือนป้ายแหละค่ะว้าวรถเก่าขับผ่านไปแล้วค่ะจับไม่ทันนะคะ เพราะว่าไม่อยากหันเร็วเดี๋ยวทุกคนจะตาลายเนาะ ฟ้าก็สวยมากๆเลยค่ะนี่ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มตกไปนิดหน่อยแล้วนะคะ นี่วิวไปแล้วค่ะผู้บ่าวค่ะ ผู้บ่าวไปแล้ว แต่ว่าไม่มืดนะคะทั้งคืนก็ไม่มืดเลยค่ะที่ฟินแลนด์ เนี่ยสวยต้นไม้สวยๆกันเลยนะคะอาจจะย้อนแสงบ้างนะคะ เพราะว่า อาจจะย้อนแสงต้นไม้ก็แบบว่าสะอาด บ้านเมืองสะอาดมากเลยนะคะทุกคนถนนที่เป็นสีแดงนี่ก็คือให้จักรยานวิ่งผ่านนะคะส่วนสีดำนั้นสำหรับ คนเดินนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะนี่ก็จะมีคนปั่นจักรยานไป ตรงถนนสีแดงนะคะส่วนสีดำนั้นสำหรับคนเดินนะคะ มีคนมาแล้วคนปั่นจักรยานนะคะ วิวสวยๆกันเลยค่ะทุกคน เก็บภาพบรรยากาศตอนประมาณ3 ทุ่มมาให้ดูนะคะ ว้าว ชอบกันไหมคะ เดี๋ยวพามาดูบ่อยๆกันนะคะทุกคนค่ะ นี่ก็จะมีรถวิ่งผ่านไปมานะคะ ความสวยของที่นี่นะคะ ตอนแรกจะพาไปถ่ายสวนดอกไม้นะคะ แต่ว่าคนเยอะมากเลยวันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยเขากำลังเลิกคอนเสิร์ตมาคนก็เลยเยอะมากเลยนะคะทุกคนที่สวนดอกไม้น่ะสวนสาธารณะก็มีคนไปนั่งเยอะมากเลย ก็เลยพามาเดินเล่นกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ คนมาวิ่งออกกำลังกายเดินออกกำลังกายกันนะคะแบบ เห็นไหมคะ ความสะอาดของที่นี่ โอ้ยมีรถเก่าวิ่งผ่านด้วยนะคะ เมื่อกี้มา2 คันแล้วค่ะเมื่อกี้ก็มีคันหนึ่งมานะคะ นี่ พื้นที่ก็จะเป็นแบบนี้ต้นไม้สวยๆมานะคะ นี่ ความสะอาดขยะไม่มีเลยนะคะ ทุกคน ขยะก็ไม่มีเลยทุกคนจ้ะ สะอาดสะอาดเลยค่ะ เพราะว่าถังขยะก็จะมีเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนโอ้ยมีรถเก่าวิ่งไปด้วยเมื่อกี้ค่ะ จับไม่ทันแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีคนมาปั่นจักรยานมาเล่นอย่างนี้นะคะ เห็นดวงจันทร์กันไหมคะ ยังไม่มืด แต่ว่าพระจันทร์ออกมาแล้วนะคะ ทุกคน สวยๆค่ะ วิวสวยๆนะคะ ต้นไม้ก็สวย มีรถสไตล์เก่าๆมาด้วยค่ะ เห็นไหม สบายๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบว่าสบายๆมาเดินเล่นปั่นจักรยานเดินเล่นออกกำลังกายกันค่ะ สบายๆกันเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ ก็พามาเดินออกกำลังกายกันนะคะ ทุกคนชมวิวกันนะคะ ชอบกันไหมคะแบบนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณที่ เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ Thank you for watching Kiitos kun katsoit สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนมากมายนะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย กระต่ายค่ะทุกคน กระต่าย น้องกระต่ายค่ะ ไหนแล้วไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วไปไหนแล้วกระต่าย